ให้ไวเลยนะครับพี่เต้ครับรีบมาเลยนะ แม่งร้อนชิบหาย
ยัง
เอาเลย มายัง
เอากันแล้ว
แอดมายังเข้ามายังโอ้ยแม่งร้อน
เข้ายังไง
ฮะ
ชื่อเข้ามายัง
เออชื่อเข้ามาแล้ว เต้อยู่ไหนวะเฮ้ยข้างกันเลยเย้
เอาเลย ใจหมด
อุ้ย ฮะ
ตกใจหมดเลย
ตกใจดิเต้ครับเดินไปด้วยกันนะครับ
ครับ
กดชิปวิ่งนะครับพี่เต้ครับ เฮ้ยมึงไปไหนเฮ้ยเฮ้ย
อย่า
อุ้ย รอเราด้วยดิ
โอ้
เมื่อกี้แม่งโดนมันกรีดอัดแม่งโง่ ใส่หูฟังด้วยแม่งโอ้โห
เซ็งเลย
พี่เต้พูดดังๆหน่อยครับ
ครับครับ
โอเคครับ ไปครับพี่เต้ครับช่วยกันหาครับ จะเดินทางกันให้มากนะครับพี่เต้ครับ
โอ้
ผมหนาวผมกลัว รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างเลยครับเฮ้ยอะไร
เอ้ย
อะไร
ใจ
อ๋อตกใจเราเหรอ
นึกว่าตัวอะไร
ระวังนะเว้ย จากที่ดู คนอื่นเขาเล่นเล่นมาแล้วอ่ะ
ไปเรื่อยๆก็จะ
จะดูพี่เอกเขาเล่นมาแล้วอ่ะไม่ไอ้ที่ตัวสีม่วงๆอ่ะมันจะวิ่งไล่เราเว้ย
แอปเบกเหรอ
มันจะไล่เราตอนเราเก็บคัสตาร์ดเว้ย
โอ้
นั่นแหละ โคตรเสียวอ่ะ
ไม่มีพวก GPS มาให้เลย
พี่เต้ครับ เดี๋ยวเดินเร็วนักสิครับ
ปล่อยอะไรทุกอย่าง
แล้วว่ามันอาจจะอยู่แถวแถวเนี่ยก็ได้เนี่ยแถวแบบ แนวผา เฮ้ย
เอ้ยอะไรวะ
เฮีย
อะไรวะ
อยู่กันไว้อยู่กันเฮ้ยที่ตัวม่วงๆข้างหลังมันตามมาหมดเต้เห็นไหม
ไหนอะ
นั่นน่ะ
ปักตัวปักอย่างเนี้ย
นั่นน่ะนั่นน่ะเฮีย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้รอด้วย
อะไรวะอะไรวะ อะไรวะ
ไอ้เดี๋ยวนี้รอด้วย โอ้ยเฮียไอ้เดี๋ยว
อะไรวะ
เฮ้ยข้างหลังนี่มันตามมาไหมเฮ้ยตามมาวะ
อะไรวะ
เฮ้ยเต้ระวังโดนจับได้เฮ้ย
เฮียเฮีย เฮีย
ระวัง
เฮีย
ระวัง เฮ้ยอย่าเลยเต้
เฮีย
เฮ้ยรอด้วยเร็ว
อะไรวะ
เต้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีดิเต้ อุ้ยอุ้ยมันตามมาไหมวะ
อะไรวะ
ตามมาไหม
เมื่อกี้อะไรวะ
เฮ้ยมันตามมาวะเต้เฮ้ยมันตามมา
วิ่ง
เฮ้ยไปไหนแล้ว อุ้ย ไปไหนบอกกันด้วยเฮ้ยไปไหนบอกกันด้วย
โอ้
เต้ส่องข้างหลังดิผัดกันส่องข้างหลังดิ
อะไรวะ
เห็นไหม
ยังไม่มายังไม่มา
โอ้ย
โอ้
โอ้ยอีกทียังไม่ได้สักอันเลยเนี่ยเฮ้ยเต้เต้ไปไหน เสียวเนี่ย เมื่อกี้แม่งเกือบโดนมันจับได้ละ
ต่อหาต่อ
ช่วยกันสอดส่องดีๆด้วยนะครับ เฮ้ยเหี้ยข้างหลัง มาอีกแล้วที่มันตามไม่หยุดเลยว่ะ
โอ้เด
เตอยู่ไหนวะเตอยู่ไหนวะเฮ้ย
วิ่ง ถนนตามถนนนะ
มัวแต่มองข้างหลัง เตเต เตเตมันวิ่งข้างเฮ้ยมันตามข้างหลังเตเฮ้ย โคตรไกลอ่ะ
เอ้ยอะไรวะ
โคตรไกลอ่ะเฮ้ยรอด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ตัวอะไรวะ
เฮ้ยรอด้วยว้า เฮ้ยมึงวิ่งเร็วๆกว่านี้ได้เปล่า เฮ้ยเต้อยู่ไหน
ไอ้นี่
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยกูหลอนจริงแล้วเนี่ย
อะไรวะ อะไรวะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะเอาโดนติดต้นไม้อีก
อะไรวะ
เฮ้ย
อะไรวะเมื่อกี้เนี่ย
ฮะเฮ้ยเตะหาย
อะไรวะ
เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่คาตาเจอแล้วเว้ย
ไหนอะ
เก็บมาครับหนึ่งอัน
โอ้ แรกนะฮะ
เตครับให้สัญญาณผมด้วยนะจะโค้งจะอะไรอ่ะ กูแม่งหลอนชิบหายเลยตอนนี้
โอ้ เฮ้ยเจออันที่สองแล้ว
จัดไปครับรีบเลย เดี๋ยวไม่จบคลิปครับ จัดไปครับเอ้ยเต้ทำไมโอ้โห
ที่สามที่สาม
เฮ้ยมาแล้วไอ้สัตว์เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ไหน
อ๋อ เฮ้ยอันแรกกูเหรอ ตอนนี้
เก็บ20 อันเหรอ
โอ้
ชิบหายคนละเฮ้ยเฮีย
คนละสิบอ่ะเอ้ยเฮียอะไรวะ
เฮียมันติดตู่มาแล้ว
โอ้
เอามาเดินจนอ้าวจนมุมหน้าผาครับชิบหายมันอยู่ไหนวะ ว่าสักพักเนี่ยมันเดินมานั่นไงเต้เห็นไหมมึงม่วงอ่ะ เฮ้ยรอด้วยเต้
โอ้โหมาแล้ว ตรงมาเลยตามเขาอะ
เฮ้ย เต้
ตามเขาอะ
โอ้ โอ้
เอ้ยติดตรงไหน
เฮ้ยติดต้นไม้เหี้ย
เฮีย
โอ้
อะไรวะ
อยู่ไหน
ตัวอะไรวะ
โอ้แม่งโอ้โคตรหลอนนี่สัตว์ เหี้ย
เอาเลยเว้ย
ว่ากูเล่นไม่จบคลิปแน่เลย
จำเลยเว้ยคะแน
แต่อยู่ไหนวะ
นนำเลยเว้ย
ได้ผมนำเองเต้ดูหลังไว้นะ แม่งโคตรหลอนอะ เต้อยู่ไหนวะเฮ้ยไปไหนเต้อยู่นี่
เขาติดเขา
โคตรหลอนอะ
เอ้ยมาแล้ว
มาแล้วเหรอเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้สัตว์ให้กูตั้งหลักก่อนดิ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยโอ้
เฮีย เฮีย
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้
โอ้โอ้
อะไรวะ
มันตามมาเปล่า พี่เต้ดูให้เลยด้วย
เดี๋ยว ระวังอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยมันตามมาวะเฮีย
วางอยู่ไหน
เต้อยู่ไหนวะ ชิบหาย
เฮีย
รอด้วยโอ้วิ่งอ้อมต้นไม้ทำไมอะเอามันมาแล้ว
อยู่โอ้ยอยู่หลังมัน อ๋อ
เต้วิ่งอ้อมทำไม เฮ้ย เฮ้ยเต้มันไล่กูอะไล่มึงหรือเปล่าเนี่ย
เห็นหนูข้างหลังอะ
ไม่รู้ดิ โอ้แม่งไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะนั่นน่ะเต้เห็นไหม
มาแล้วเอ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเลย
วิ่งทางตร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 งนะทางตรงนะโอ้ย หัวใจจะวายแล้ว เฮียที่เก็บลำพังนี้เก็บไปทำกลางบรรยากาศเฮ้ยนั่นไงอีกอันนึง เย้ อันที่สามครับ
หมดเลยเว้ย
เฮ้ยเต้อยู่ไหนวะเฮ้ยรอด้วยเฮ้ยรอด้วยเฮ้ยรอด้วยรอด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮีย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย ไอ้เต้อยู่ไหนอะโอ้ไม่เกาะกลุ่มกันไว้อะ
เฮ้ยมาเลยมาแล้วเฮ้ย
มาแล้วไอ้เหี้ย ไปเลยดีกว่าไป โอ้ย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 เนาะเนาะ ไม่ไหวเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพอเฮ้ยแม่งไกลขนาดนี้แม่งโอ้โหมึงยังจะอะไรกับกูนักหนาวะเนี่ย
ต่อเลยเนี่ย
ไอ้กูไม่คิดว่ามันจะตามขนาดนี้นะเห็นในคลิปพี่เอกนิดเดียวอ่ะ
เอ้ยอันที่สี่
เฮ้ยยังไงอันที่สี่ของเรา เย้ อันที่สามของเต้นี่ว่ะ
เอา เพื่อหายอะไรกันเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เต้รอด้วยเฮ้ยรอด้วยเฮ้ย
เอาไปเลยเว้ย
กดวิ่งอย่างเดียวไม่เคยมีเดินนะตอนเนี้ย โคตรหลอนไอ้สัตว์ แมปมันขนาดไหนวะเนี่ยมันไกลวะเนี่ยแมปเนี่ย
ไอ้แบบก็หลอนแล้วเนี่ย
แค่แมปอะ อ้าวเต้หายเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
นึกว่าเต้หาย
โอ้ตัวขาว
ตัวขาวแล้วก็ตัวขาวก็เราไง
วิ่งตัดกันดิ เดี๋ยววิ่งตัดกันดิตกใจ
โอ้ จะหลอนกันเองอีก เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮีย
ไม่หันหลังแล้วตอนเนี้ย
หันหลังดูให้ก่อนเลยมันยังไม่มาเว้ยอีกไกล
เดินหน้าอย่างเดียวเลย
นอกจากมันจะ ออกไปวาร์ปมาแล้ว พยายามเดินไปข้างหน้าดีกว่าวะเต้อย่าเดินอ้อมเลยดีกว่ากูแม่งกูโคตรเสียวเลย โอ
ประมาณนั้นแหละ
้ เสียวชิบหายอ่ะ
โอ้
คาตาดคาตาดคาตาดเอ้ยคาตาดมันต้องอยู่ในภูเขามีอันนึงอยู่ในถ้ำอ่ะเดินเคยเดินสำรวจแล้วทีนึง ไม่รู้มันแรนดอมใหม่หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยทางตันเหรอ เฮ้ยเหี้ยทางตัน
โอ้สวยแล้ว
ชิบหายเร็ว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  เตะวิ่งเร็วเถอะวะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมา เฮ้ยกูหลอนจริงนะเนี่ย
ไปตันทุกทางเลยวะต้องวิ่งกลับไป
เฮ้ยเหี้ยตันอะ สัตว์เอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูหลอนจริงนะเนี่ย
โอ้
แม่งหลอนชิบหาย
ไปเนี่ย
เจอยังเจอยัง เฮ้ย
เอ้ย
เฮีย
อะไรวะ
จะอ้วก
อันดิ อะไร
เฮ้ยตันไอสัตว์สุดแมวเพียเดี๋ยว
โอ้
แต่ร้อนได้
โอ้อะไรวะ
ไอ้
เดี๋ยวต้นสุดแมปเลยวะเนี่ย
แม่งสุดแมปเฉยเฮีย
โอ้แข็ง
ไอ้คนทำเกมไม่ทำแมปไกลๆหน่อยวะแม่งโอ้
ตรงนี้เนี่ยครับ ตรงฮะแข็ง
เฮ้ยทำไมวิ่งเร็วจังวะเต้ ร้อนด้วย
โอ้ไม่เคยปล่อยคลิปมาฮะ
จริงไหม เราก็ไม่ได้ปล่อยชิปนั้นทำไมมันตามเต้วะเฮ้ยเชี่ย
โอ้ย เอ้ย
โอ้โห
โอ้ตายหมดเลย
โอ้โห
ตรงนี้
ภาพ
วะ บอกความเชื่อฮะจะไปดูเทเลทับบี้แล้วแหละตอนเนี้ย
จะเจอหรือเปล่าครับท่าน คัตตาด กูคัตตาดอยู่แถวแมปกลางๆวะเต้
โอ้ตอนนี้ไม่ดูแล้ว โอ้ตอนนี้ไม่ดูแล้วช่อง7เนี่ยเทเลทับบี้ไม่ดูแล้วแหละ
<laughs> การ์ตูนในวัยเด็กของกูเสื่อมหมดไอ้เหี้ย แถวนี้แหละกูว่าแถวต้นไม้ใหญ่ไม่อยู่ว่ะ เสียวชิบหายเลยว่ะเต้เสียวตูดว่ะ
ไปยิ่งเดินแล้วมันยิ่งตันวะ
กูว่างั้นแหละ ดูว่าเราเดินอ้อมเป็นวงวงอยู่มั้ง ไอ้หลอดด้วยดิ เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งติดไอ้สัตว์เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
เอ้ย
จำเลยไอ้สัตว์เร็วเร็วเฮ้ยเฮีย
เอ้ย
สองภาพซ้อนละไอ้เฮียเร็วเร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัดเลย
อุ้ย ใส่ต้องเดินตามผู้นำท่านผู้นำแล้วกูว่า ชิ้นนี้แม่งไล่ตูดมาอย่างเดียวเลยไอ้ตัวสีม่วงเนี่ย ยังดีนะแม่งมาแค่ตัวเดียว
เดี๋ยวแล้ว
เจอแล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ยอะไรพวกวะ
อะไรอะ เหี้ย แขวนคอด้วยปลาไหลสัตว์
โอ้
โอ้ทะเลทับบี้กู ชิบหายละ อานาเต้กูว่ากูคิดผิดแล้วล่ะกูรีวิวเกมนี้
ไปรีวิว
ชิบหายละ ระแวงตูดเลยทีนี้เฮ้ย แวบๆไกลๆว่ะมาไกลๆละ
โอ้ ถนนเลยก่อนเลยเว้ยตอนนี้
วิ่งตามถนนเลยใช่ไหม อุ้ย
เอ้ย
โอ้ย มาแต่ภาพก็ได้เสียงไม่ต้องมา โอ้ เสียวยิบหายเลยวะ
ตกแล้ว
เสือกมีไอ้ที่กดชิปแล้วกดวิ่งไปนี่มั้งเสือกมีวิ่งพักเหนื่อยด้วยเฮ้ยเต้ มันเสือกมีแบบวิ่งหน่วงๆเหมือนเหนื่อยด้วย ต้องสอดส่องดีๆครับ
ตรงเลยครับ เฟกไม่ต้องพูดถึง
เต้อยู่ไหนวะ โอเคเห็นแสงแวบๆไกลๆ ตัวดำๆใช่เต้หรือไม่
เอ้ย โอ้ ยมาแล้วเฮ้ย
ไหน อยู่ไหน ข้างหลังเหรอ
ต่อยดิ ต่อยดิ
ฮะ
ต่อยดิ
จริงไหม
โอ้ย
อยู่ไหนวะ
นั่นน่ะ
มองไม่เห็นเฮ้ยเหี้ย
โอ้ย
เหี้ยเฮ้ยวิ่งมาเร็วทำไมเต้อยู่ไหนวะ
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
ไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งนะเว้ยเอ้ยอย่าพึ่งนะเว้ยเฮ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 ้ยวิ่งเร็วดิเฮ้ยเชี่ยเร็วแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย แล้วแล้ว เย้ยชิปกดปุ่มชิป จำสุดๆแล้วเนี่ย มันวิ่งได้แค่นี้เองเหรอวันเนี้ย
โอ้คิดผิดจริงๆ โอ้ไม่ไหวขึ้น
โอ้ กูว่า เก็บคัตตัดไม่ครบแน่เลยมันตามมาเปล่า โอ้ อ้าวเฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงเต้เนี่ยวะ ตกใจหมด
เฮ้ยมาเลย
จริงไหมอยู่ไหนอยู่ไหน
ต่อยดิอย่าไปดูดิต่อยดิ
เราจะได้รู้ไว้ไงว่ามันมาทางไหนเว้ย
ตังนายน่ะ
โอ้โหเยี่ยมมาเร็วเถอะวะเดี๋ยว คู่เดียวนะ เอาเต้หายชิบหายเต้อยู่ไหนวะ เอาเต้ ชิบหายเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวดิวะไม่คิดอัดกูไอ้สัตว์เดี๋ยวนะ ปิดไฟดิเอาปิดไฟทำไมวะ เต้อยู่ไหนวะ เต้ครับ เปล่าเปลี่ยวเดียวดาย แมง เต้อยู่ไหนวะ ชิบหายเต้ เต้ เต้ครับ
เราอยู่ตรงถนนครับไปไหนครับ
ถนนละชิบหายละกูวิ่งเข้าป่าอยู่เลยโอ้โหมาถึงต้นไม้ไอ้ตัวสีแดงผูกคอตายอีก ชิบหายกู
โอ้
โอ้โหแม่งหลอนว่ะเหี้ยขนลุกหมดเลยอะ วิ่งตามถนนละเต้เราวิ่งตามถนนละนายอยู่เฉยๆได้ปะ
โหเลยเฉยแล้วก็โดนไล่เลยครับนาย
จริงไหมวิ่งตามถนนไปดิเต้
เทแล้วเทแล้ว
เต้อยู่ไหน โอ้นายเจอเราไม่เจอ ถนนแม่งเสือกมีทางแยกด้วยไอ้เหี้ยทางไหนวะ เดี๋ยวดี อุ้ย เราวิ่งเลาะเขาละ เฮ้ยเหี้ย
เอ้ย
เก็บอีกอันหนึ่งครับ
หกอันไหม
6 อันละ วิ่งเอาข้างครับวิ่งออกข้างครับนี่ครับเป็น step ครับเป็น step ครับเดี๋ยวเจอผีครับ ไม่ใช่ผีทาราทบี้ เต้อยู่ไหนวะ เต้ครับโคตรหลอนเลยตอนนี้พี่เต้
อ๋อครับอยู่กลางถนนคนเดียวฮะ
ตอนนี้ไม่ได้อยู่กลางถนนแล้วครับวิ่งเตลิดมั่วเลยทีนี้แม่งไฟแม่งกระเสือก หากันไม่เจอด้วยนะ มีการหันไปมองข้างหลังเลยครับตอนนี้ อย่าเพิ่งเจอนะจ๊ะ อย่าเพิ่งเจอนะจ๊ะ มันกรีดใส่เต้สักทียังเนี่ย
โอ้เต็มหูเลยนายเมื่อกี้หัวแตกอะ
เฮ้ยเจออีกอันนึงแล้ว กลางป่าเลย7 อันแล้วเว้ย ครับ ต้องขอให้ครบให้ได้ครับวันนี้ นี่เป็นคลิป รีวิวคลิปแรกของพวกเราด้วยครับก็ต้องทำให้มันประสบความสำเร็จ
สุดท้าย
<laughs> หรือเปล่า กูไม่น่ารีวิวเลยเกมนี้ มันหลอนเกินไปละ
คนรีวิวก็น้อยมาสองคน
มากันแค่2 คนครับ ทีมงานมีตั้ง5 คนนะไม่เต้ มารีวิวกันแค่2 คน
เป็นความห้ามส่วนตัว
โอ้ย โอ้ยทางตันนะ อู้ย ไม่เอาเด้อ
ตอนเนี้ย
ไม่อยากเจอตอนนี้อย่าเพิ่งมา เฮ้ยเหี้ย
เอ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยเฮ้ย สู้ไว้ลูกสู้ไว้ใจเย็นๆลูกใจเย็นเอง
เพลียเพลีย
ขอไปเรื่อยๆครับลูก เฮ้ยเย็นทางตันกูจำได้ไอ้สัตว์กูเคยมา
เพลีย
โอ้ยเวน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 
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วกลัวแล้วครับ กูว่ากูเล่นจบเกมนี้กูว่ากูคงลบเกมนี้ทิ้งแล้วล่ะเต้ แม่งหลอนสัตว์ ไม่ไหวนะ
เขาเล่นตอนกลางคืน
โอ้โหอันนี้เล่นอันนี้ไม่เล่นตอนกลางคืนนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยเจอกันแล้วเว้ยโอ้ยโอ้พี่น้อง โอ้ในที่สุดเราก็กลับมาเจอพวกครับแล้วเต้จะเดินกลับไปทำไมวะไอ้สีม่วงอยู่นั่นชิบหาย
อ๋อ ก็หนีไปทางนั้น
วิ่งออกวิ่งออกนั้นเลยวิ่งไปเลยวิ่งตรงไปตรงไปตรงไปเรื่อยๆมันจะไปอยู่กลาง
ไฟมันตันนาย
map เว้ยกลาง map มันจะมีคาตาอันนึงเว้ยเต้เดินไปวิ่งไปวิ่งไป แม่งตามมาหรือเปล่าวะ เห็นไกลๆอ้าวชิบหายเต้หายอีกแล้ว เตะใจ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเออ มันต้องดึงใกล้ๆกันไว้ว่ะเมื่อกี้แม่งหลงโคตรหลอนสัตว์ ไม่เอานะแบบนี้ จะอ้วกว่าเตะ
วะ
ที่จะอ้วกนี่จะอ้วกเพราะกลัวครับ อยากเล่นให้มันจบๆ เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ว้า
โอ้
พอแล้วพอแล้ว
โอ้มามัน
โอ้ยสัตว์เอ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยแถวบ้านมันนี่ว่ะ เจอเปล่าเจอเปล่ามันมีคัตตาหนึ่งวางอยู่แถวบ้านมันนะ เห็นไอเตอร์มันบอก มีควันด้วยข้างบนขึ้นไปได้ไหมให้ขึ้นมาได้ด้วยเว้ย ลงมาบ้านมันเลยเนี่ยเต้อยู่ในบ้านมันอันนึงเต้
อ๋อ ปาไปไหน
อยู่ในบ้านมันอันนึง
โอ้เราโดนแล้วนาย
อ้าว
โอ้เราโดนเลย
หลุดเลยอ่ะ
เราโดนเลย
จริงปะ
เออ
ก็ พอแค่นี้ก่อนนะเต้เนาะ
ไม่จบ ไม่จบเลย
พี่เต้ครับ
ครับ
สงสัยเราต้องพอแค่นี้ก่อนแล้วเนาะ โอเคแม่งไม่ไหวจริงๆแม่งโคตรหลอนเลยว่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
เออ